มาอยู่ในเกม LINERangersTH นะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวนะครับเป็นนะครับ ราชันมนตานะครับเป็นไออุนสโกนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็น collabo คู่เทพนะครับ ตัวเก่านิดหน่อยนะครับ ถือว่าไม่ได้เก่าเยอะนะครับ แต่ว่านะครับ ไม่ติด meta แต่ว่าความสามารถดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ ว่างๆนะครับ เลยจับมารีวิวนะครับ ก็จะเป็น ID รองนะครับที่มีไว้นะครับ ID หลักๆ จะไม่มีนะครับ จะมีแค่ ID รองนะครับ ก็ถือว่านะครับเป็นธาตุไฟนะครับไหวพริบนะครับ แต่ว่า damage นะไม่หนักนะครับ แต่ความสามารถอย่างอื่นดีนะครับ ก็ตำแหน่งยืนนะครับ นี่นะครับ315นะครับ คือ ยืนได้นะครับ แต่มีโอกาสโดน damage นะครับ อันนี้ก็ จะมีโอกาสนะครับที่จะเจ็บตัวง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าหลบต้านเกิน100นะครับ ก็มีโอกาสรอดนะครับ แต่จะมีความสามารถที่ถือว่าดีนะครับ มาดูกันนะครับ ว่าทำไงได้นะครับสำหรับใครนะครับที่ ใช้อยู่นะครับ ก็ มาคอมเมนต์นะครับ แนะนำหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในตอนนี้นะครับที่ไซส์นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาดู skill แรกกันนะครับ ความสามารถก็จะเป็นยกเลิกอมตะต่อเนื่องนะครับ4วินะครับ ยกเลิกผลลัพธ์ buff นะครับ แล้วก็ ทำ damage นะครับ damage จะไม่หนักมากนะครับ damage 2,800%นะครับ ตัว damage ของไอนะครับ คือ damage หนักอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า damage จาก skill นะครับ ได้แค่นี้นะครับ แต่ว่านะครับสามารถเพิ่มจากเกียร์ได้นะครับ แต่มันก็ไม่ได้เยอะอะไรนะครับ อันนี้ก็ถือว่า ดีแล้วนะครับ เพราะตอนที่ไอมานะครับไอก็ จะนะครับอยู่ในช่วงที่ตัวนะครับเป็น ตัวธาตุไม้นะครับ ตัวธาตุไม้กำลังเป็น meta นะครับ ก็เลยนะครับทำให้ตัวไอนะครับ damage ไม่หนักนะครับ ถ้า damage หนักนะครับ แบบเมกุมินแบบพวกตัวอื่นๆนะครับ คือไอจะ เป็นตัวนะครับ meta เลยนะครับ แต่ว่านะครับมันยังไม่ทัน meta นะครับ แต่ก็โดนตัดบทไปนะครับ ก็ตัวละครส่วนมากนะครับ ที่เข้ามาเป็น collabo ก็ ไม่ค่อยไหวนะครับ จะยืนไม่ได้นานนะครับ แป๊บเดียวก็โดนนะครับ โดนลดอะไรไปนะครับ โดน nerf โดนอะไรไปนะครับ มันก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะครับ แต่ก็เป็นตัวที่เอาไว้สะสมนะครับ ความสามารถนะครับ ก็ skill ที่2นะครับเป็น barrier นะครับ4วิแล้วก็ ยกเลิกนะครับ debuff นะครับล้าง debuff ได้เพิ่มความแม่นยำ 40%นะครับ คือดีนะครับ อันนี้นะครับ ความสามารถที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเป็นการชักสายพลังนะครับ ก็มาคู่อเวโดนะครับอเวโดจะเป็นสายพลังนะครับ มันจะ อันนี้ก็ทำมานะครับชะงักสายพลังนะครับ คือตัวนะครับที่เป็นสายพลังจะโดนนะครับ โดน ชะงักนะครับ แล้วก็ลดปลดอมตะออกนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ภายใน 5 วินะครับ ปล่อยตัวออกมานะครับ จะมีโอกาสนะครับที่จะชะงักสายพลังไว้นะครับ แล้วก็อีก 6 วินะครับ จะมีโอกาสชะงักได้อีกทีนะครับ ความสามารถนะครับก็มันไม่มีอะไรมาก มีต้านเสน่ห์มีอะไรนะครับ แต่ว่าเสน่ห์นะครับมีน้อยตัวนะครับ ที่จะทำได้พวกลำนำมันมีน้อยนะครับ ได้ last attack มาก็ถือว่าดีนะครับ damage นะครับ พื้นฐานที่มีนะครับ damage 7 ล้านกว่านะครับ เลือดก็ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าเกียร์ตรงนี้มันให้มาเยอะนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับเปลี่ยนจากนะครับ ปล่อยตัวนะครับ เป็นเพิ่ม damage นะครับ ก็จะได้ damage หนักนะครับ แต่ว่านะครับ damage ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอัปเกรดท่านะครับสำหรับ ID นี้นะครับ แต่ก็จะไปลองให้ดูนะครับ ว่าการทำงานจะได้ขนาดไหนนะครับ เป็นตัวที่ถือว่านะครับไล่ skill นะครับ สวยงามมากนะครับ แต่ก็ skill นะครับอลังการดีนะครับ ถ้าเอาไปยืนคู่นะครับกับตัวนะครับอาคัวนะครับ คือ skill จะ over มากนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มีความสวยงามของ skill นะครับ แต่ว่าเรื่อง damage นะครับ อาจจะไม่หนักมากนะครับนี่ครับ buff หน้าป้อม หน้าป้อมจริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับโจมตีปกตินะครับ แต่ก็แรงใช้ได้นะครับ เพราะว่า damage พื้นฐานมันหนักนะครับ นี่นะครับ buff หน้าป้อมอมตะนะครับ นี่ครับเป็นตัวนะครับ ตัวจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับ มันโดดไปนะครับ นี่นะครับ กระโดดไปทำ damage นะครับ อาจจะบางทีก็แม่นบางทีก็ไม่ค่อยแม่นยำเท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็นนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับที่ใช้งานดีนะครับนี่ครับ damage ไม่ได้หนักมากนะครับ เลยใช้เวลานานไปหน่อยนะครับสำหรับใครนะครับที่มีเอาลองมาใช้งานได้นะครับ <coughs> เป็นหนึ่งตัวนะครับที่ความสามารถถือว่าดีนะครับ เดี๋ยว จะลองแถวนี้นะครับ ดูความสามารถในการชะงักสายพลังนะครับ ถ้าโดนเข้าไปก็จะเหมือนโดนช็อตนะครับ จะมีสัญลักษณ์บนหัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขามีไหมนะครับใน ID ในด่านนี้นะครับ เหมือนไม่เห็นนะครับ ต้องด่านนี้นะครับ มันจะมีนะครับตัวธรรมดานะครับที่ เป็นตัวเล็กนะครับ จะมีสายพลังติดนะครับ ก็จะมีโอกาสนะครับที่โดนนะครับ โดนชะงักไหม นี่นะครับโดนชะงักนะครับนี่ครับติดนะครับตัวนี้นะครับโดนนะครับ ตัวสีม่วงๆนะครับโดนเข้าไปนะครับนี่ชะงักอีกหนึ่งทีนะครับ คือ skill มันก็ได้นะครับแต่ มัน เรื่อง damage นะครับแล้วก็ความแม่นยำนะครับ แต่มี buff นะครับเพิ่มความแม่นยำถ้าใส่เป็นเกียร์โดนนะครับก็คือนะครับใช้งานได้นะครับ แต่เรื่อง damage นะครับอาจจะไม่หนักมากนะครับไม่เหมือนตัวนะครับน้องเมย์นะครับเมกุมินก็ damage นะครับ 4,000% นะครับ damage ปกติก็มีอยู่ประมาณ10กว่าล้านนะครับ damage 4,000% ถ้าบวกกับค่าเกียร์เพิ่ม damage อีก 1,000% คือ damage 5,000% นะครับมันหนักนะครับ อันนี้แค่ damage นะครับ 2,800% นะครับมันคือ damage 2.8 เท่านะครับ damage มันอาจจะไม่หนักมากนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นนะครับที่เป็น meta นะครับ ตัว meta ไม่พอนะครับต้องมีความสามารถในการ combo ด้วยนะครับ กว่าจะติด meta ได้ก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับถ้าจะเป็น meta ตำนานนะครับ ต้องมีความสามารถนะครับเยอะมากนะครับอันนี้ก็เดี๋ยว ให้ดูนะครับเดี๋ยวประมาณนะครับนี่นะครับ หนึ่งตัวนะครับ ทดสอบให้ดูนิดหน่อยนะครับ นี่เป็นด่านระดับ3นะครับอาจจะ ไม่ได้มีอะไรมากนะครับนี่ครับ damage ก็พอมีนะครับแต่ถ้าเจอระดับ5มันก็ ไม่ค่อยไหวนะครับเดี๋ยวดูนะครับระดับสูงสุดนะครับแต่ ชนะธาตุนะครับ ก็จะหนักหน่อยนะครับถ้าโดนก๊อปปี้นะครับก็คือจบกันนะครับบางทีมันก็มีนะครับ นี่นะครับ เรื่อง damage นะครับพอได้นะครับ damage ดีนะครับ damage ใช้งานได้นะครับมีอมตะมีอะไรให้นะครับ นี่นะครับทำได้นะครับ damage นะครับ เรื่องพันดานเรื่องอะไรนะครับทำได้ทำงานได้ดีนะครับ แต่ PVP นะครับอาจจะ ไม่สุดมากนะครับ เพราะว่าใช้เวลานิดหน่อยในการไล่ skill นะครับ จาก skill ต่างๆนะครับ อาจจะไม่ over มากนะครับ ก็เลยนะครับไม่มี combo นะครับ แต่มีความสามารถนะครับ ที่จะสงักสายพลังนะครับ ที่จริงสายพลังโดนแบบนี้นะครับ อันตรายมากนะครับ ก็ถ้าใช้นะครับเป็นตัว support ไม่ใช่จะเป็น damage หลักนะครับ มันจะทำงานได้ดีนะครับ แต่ว่าถ้า จะให้เป็นตัว damage หลักๆนะครับ ก็อาจจะไม่ไหวนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับสาย ไหวพริบนะครับธาตุไฟนะครับที่ถือว่าดีนะครับ แต่ ก็ไม่ได้ติด meta แต่ว่าเรื่องใช้งานปกตินะครับใช้งานดีนะครับ อันนี้ก็มารีวิวนะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้งานตัวนี้นะครับ ก็ รีวิวดูหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ การใช้งานนะครับในใต้คอมเมนต์นะครับ ดีไหมนะครับ เวลา PVP นะครับสูงสุดนะครับ เอาไปนะครับลุยได้ประมาณไหนหรือว่าต้องมีตัว support มีเพื่อน ในทีมนะครับที่เป็นตัวละครนะครับต้องมีเยอะไหมนะครับ หรือว่าอาจจะเพิ่มระดับกลางๆ หรือว่ามีเกียร์ดีนะครับ ก็แนะนำกันมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็รีวิวอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนะครับ อายนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ